มูลนิธิจำนง รังสิกุล ด้วยการสนับสนุนจากกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม เพื่อประโยชน์สาธารณะ กทปส ผู้ดำเนินการจัดทำรางวัลทีวีสีขาว งานประกาศเกียรติคุณ แก่เจ้าของผลงานทางสถานีโทรทัศน์ที่มีคุณภาพในสาขาต่างๆ จากการตัดสินของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิระดับนักวิชาการและนักสื่อสารมวลชน เพื่อส่งเสริมและเป็นกำลังใจให้แก่ผู้เกี่ยวข้องในสายงานโทรทัศน์ ได้ผลิตรายการที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ชม สังคม และวงการโทรทัศน์ไทย การันตีว่าทุกรางวัลจะถูกตัดสินอย่างบริสุทธิ์ ยุติธรรม ย้ำชัด ทีวีสีขาว ไม่ซื้อ ไม่ขาย ไม่ล็อก รู้ผลวันชิงแบบเรียลไทม์ พร้อมประกาศอัดฉีดรางวัล ดอกพาย สัญลักษณ์ทีวีสีขาว ด้วยเงินรางวัล มูลค่ารวม สามล้านบาท ถือเป็นครั้งแรกในวงการโทรทัศน์ไทย ที่ผู้ดำเนินงานมอบให้ทั้งรางวัลเกียรติยศ และเงินสนับสนุนกำลังใจ
ก็ครั้งที่สองนี่เราก็ดู การจัดจากครั้งที่หนึ่งมาเป็นแบบอย่างนะครับว่ามีอะไรที่ ติดขัดขัดข้องหรืออะไรต่างๆเราก็พยายามมาปรับปรุงในครั้งที่สอง ส่วนกรรมการตัดสินกรรมการคัดเลือกที่เรามี อาจารย์มีนักวิชาการมีอะไรต่างๆกับกรรมการตัดสินซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยเราก็พยายาม เอาชุดเดิมมาเนื่องจากว่าทุกท่านได้ทำหน้าที่อย่างดีในการ ตัดสินในการคัดเลือกคราวที่แล้วโดยเฉพาะคณะกรรมการคัดเลือกนี่ผมแปลกใจมาก แปลกใจมากเนื่องจากว่าแต่ละท่านนี่โอ้โหไปทำการบ้านแล้วก็เถียงกันตลอดเลย ผมก็ผมก็ต้องคือเราเป็นฝ่ายจัดงานเราก็ฟังเขาเฉยๆเราพยายามให้ความร่วมมือประสานงานก็ขออะไรนะแต่ว่ากรรมการเขาถกเถียงกันตลอดเวลาเถียงเออผมว่าจะมันยังแม่ผมผมไม่ใช่ไม่นั่นนะผมดีใจที่ว่ากรรมการนี่เขาทำการบ้านกันมาแล้วก็มาหารือกันมาประชุมกันแล้วก็โต้แย้งกันด้วยเหตุผลทุกคนมีเหตุมีผลเพราะว่า ทุกคนเป็นอาจารย์สอนทางด้านภาพยนตร์สอนทางด้าน สื่อสอนเป็นนักวิชาการอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งก็ดีใจนะครับก็กรรมการคัดเลือกนี้แล้วก็เป็น กรรมการหนุ่มสาวได้เยอะนะครับส่วนกรรมการตัดสินก็เป็น ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้น นะ <laughs> ครับ มี คราวที่หนึ่งนี่ท่านเป็นรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมพอมาเป็นครั้งที่สองท่านได้เป็นปลัดกระทรวงวัฒนธรรมท่านดรยุพา ท่านก็บอกว่าท่านไม่ขอลาออกท่านยังเป็นอยากเป็นอยู่ <laughs> ท่านก็ยินดีที่จะมาเป็นกรรมการใน การตัดสินครั้งที่สองนะครับดรยุพา ทวีวัฒนกิจบวรเป็นปลัดกระทรวงท่านบอกว่าท่านไม่ไม่ออกท่านขอเป็นอยู่อะไรนะเพราะว่าท่านเชื่อถือและศรัทธากับรางวัลนี้ซึ่งจริงๆแล้วผมเรียนว่า ผมก็ทำรางวัลมาตั้งแต่ปียี่สิบสองตั้งแต่ครั้งแรก ผมเอารางวัลเอมมี่ของฝรั่งมาเป็นแบบอย่าง แล้วก็มาจัดในเมืองเมืองไทยเป็นครั้งแรกเมื่อปียี่สิบสอง แล้วก็อาจารย์คุณหญิงจินตนายอดสุนทรให้ชื่อรางวัลนี้ว่าเมขลาซึ่งเป็นขายว่าเมขลาล่อแก้วเป็นเครื่องหมายของไทยทีวีช่องสี่ครั้งแรกก็ชื่อรางวัลมา แล้วก็ครั้งที่สองผมก็มาทำรางวัลโทรทัศน์ทองคำ ซึ่งปีประมาณปีสองเก้านะครับตอนนั้นก็คุณทะเลซึ่งทำหนังสือ Inside ที วี ก็มาชวนผมขอทำรางวัลอีก แล้วก็มาถึงรางวัลนี้ซึ่งเป็นครั้งที่สาม ผมขอเรียนว่า รางวัลเราตามที่ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์เขียนว่าไม่มีการล็อกไม่มีการซื้อไม่มีการขายไม่มีอะไรทั้งสิ้นผมจะอยู่ในที่ประชุมของกรรมการทุกครั้งทุกเวลาที่กรรมการตัดสิน จะมองดูกรรมการทุกท่านแต่แต่ว่าเราไม่ได้อะไรท่านเลยเนื่องจากว่าแต่ละท่านก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้นใช่ไหมเราไม่ไปจับผิดไม่คอยอะไรท่านแต่เรานั่งอยู่ในที่ที่ท่านทำงานท่านตัดสินให้รับรองว่าไม่มีการซื้อการขายการล็อกว่า คนนี้ต้องคนนี้ต้องได้คนนี้ต้องได้ดูจากครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่หนึ่งนี่ครั้งที่เขามาถามผมหลายคนเอ๊ะทำไมคนนี้ได้ผมว่าเรื่องของกรรมการครับถามผมผมไม่รู้เรื่องของกรรมการกรรมการเป็นคนตัดสินเราเป็นคนจัดงานเราไม่ได้เป็นคนตัดสินนะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนว่า รางวัลทีวีสีขาวไม่มีอะไรทั้งสิ้นตามที่คุณเต้ยพยายามพันธ์ได้แจ้งไว้บอกไว้ว่าไม่มีการล็อกไม่มีซื้อไม่มีขาย นะครับทำด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมจริงๆ